สบายดีพี่น้องสบายดีเอฟซีบุญสุขสุขคนเนาะวันนี้บ่าวเอกมาดูทีหนะ้ามารลอนขี้เก่าเนาะพี่น้องส่วงนี้ก็เป็นส่วงดูการเก็บเกี่ยวเขาเนาะไปมาตัดใหม่ต่อกเขาพี่น้องมาคอใหม่ต่อกเขานะเนาะไอ้รอดเนะาะก่อตัวหน้าพี่น้องบ่าวเอตัดอ่าสามลำเนาะมาคอลำพันธ์สามล,นะมาลำก็ได้จักกันหนี่เลยเนาะเพราะว่า,วาเดิมทีเกี่ยวเขาเกี่ยวนหนามเลยดิพี่น้องคนมาเบิง่งซใส่กันเนาะมาบ่าวเอเอาอ่อนหรือแก่หรือว่าพอดีบ่กลำับสานี้พี่น้อง สองขอเนาะบอร์เออสองขอบอร์เอในคิดในใจว่ามันยังอ่อนอยู่หกักกระไรรู้สับนี่บอร์เอบริจักบริใส่มือจักเนาะพี่น้องเพราะว่าตะกี้ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นใส่ตรงใส่ผ้าเนาะผ้าจักตอกตอกมัดเข่าลนะพี่นอ้องแต่บอร์เอบบมีเออบอร์เอบบมี่ปะบอร์เอบบจักบบเป็นก็เด้อไอ้ตัวน,นี้มันเป็นแนวจักตอกพี่นอ้องแต่แต หาปีดังพอเป็นสือไห้เนาะกะใส่ตันี้มาลายปีเตยวเล้วพ่น้องเลยอันที่ใส่มือจักรกับบเป็นเนาะมาต้องใส่เครื่องเสื่อค่อยกันคืเนไเครื่องจักตอกเนาะเครื่องถุนแห้งนี่เม่อเห็นอยู่พังไทยไล่ลายเขาโฆษณาพี่นนองส่วนนี้ก็เป็นส่วนอ่าโซเชียลเนาะพี่นนองมันกะหาง่ายแน่เพราะว่าอยู่ละเอาเข้ากับขายออนไลน์อันหนึ่งประมาณอยู่รนอยกลัว รอยหาซิบรอยเจ็ดซิบเนี่ยพี่น้องประมาณนี้นนะเนาะแนวจักตอกเข่าเดอ้อพี่น้องตอกมัดเขา่าเนาะนี่โอ้ยจักไรซ้องป่องเลยพี่น้องเลยกับบ่อ่อนบ่แข่งเนาะพอดีพี่น้องซับนี่แนวมัดเข่าเดอ้อพลายสีโบจักเนาะสีมีหลายคนกับโบจักหล,ลายคนกับจักเนาะส่วนที่จักกับลูกเส้าห้ยเส้าหน้าผู้เพื่นเทศให้เห็นหน้าพี่น้องจัก แต่ส่วงสมัยนี้ทางไทยเป็นบอเตอร์ไซค์แน่นแล้วนะเนาะคนใส่รถเกี่ยวพี่น้องบอร์ไซค์มัดเอาคือทางพังเล้าเนาะพังเล้านี่ต้องใส่จักตัดเขาะะ่าแล้วก็ตากต่างอะไรก็มัดเนาะมัดต่างคนขึ้นมาก,กอร่อยพี่เนาะเดี๋ยไวไปเอซิไปมัดซอยเด็กๆคนเนาะมาซอยเพี่นเลยที่ว่าเขาบาอกอีกกระทั่ะซุกพี่น้องในส่วงนี้มีแต่เขาไอ้รอเนาะซุกก่อน จะไปสีมาเห็ดแถวเบิองเนาะพี่น้องเดี๋ยวมันจากอันหนึ่งก่อนเนาะอย่างแรกเขาก็ต้องตัดตัดดักผ้าดัเกเทียนพี่น้องเลยเทียนให้มันเพื่งเพียงเนาะท่านบบเพียงในมันกระชีตัดบบเข,าข่าผ้าฟันนั้นอันหน่อยสองอันอันเป็นอันในตรงไหนสองอันไปที่ผ้ายเบ้าง ถ้าหก็ต้องเอาน้ำมันออกเนาะเอาเปลือกข้างเข้าวทางไหนมันออกกระติบประมาณนี้พี่นอ้องแล้วก็เลาเ่าม,มันเพียงเยขามันโมเพียงนี่นะฮะไปเล่าใส่นี่มันก็ทิ้เสียรายพี่น้องเลยนะว่าม,ามันเพียงนี่เฮาไปเล่าอันนี้นี่มันยังเสียรายเถอะนะเพราะว่ามันโมแมนอันนี้เนาะโมคือผ้าเขาใส่มือใส่มือนี่โอ้ไลคุอันอ่อนคุอันพี่น้องตามที่เขามาตัวนี้มันบังคับกุไลตัวนี้นี่นี่แค่นี่เขาต้องยัดเข้าไปแน่นี้่ ทันบ่เพียงมันก็สิออกมาแบบนี้เห็นบ่นี่านจะไล่แบบนี้มาต้องมันเพียงกันก่อนนี่มันต้องออกมาแบบนี้ใช่หรเปล่ดอ,อ,อกมัดเขาบบนี่นมาสลอดเห็ดไปไหวบ,บ้างปึ๊บหัดเขาดึงออกปึ๊บปึ๊บปึ๊บ,บนี่ใช่หรอเ không điều, đều bọn đều thì bao nhiêu chứ hả nó thì, nó thì nó sao nó nó có thương sao nó thưởng gì hết và thằng cậu có thể xả bộ có đi làm nó đều tên hộ thằng ác sao hết xả đều bạch em bỏ phim ạ ừ mất mà mất Nó mất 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 นเรอย่าบังอย่บังอยบังเบอมันั่งผิดอะอย่าบังเอไปอยบังเอนี่พี่น้อมันกบยาเนาะก็ไหวเติบเครื่องออกใหม่นไปได้พี่น้องเลี่ยเฮีเสิบวัดเขาซอยไออนเนาะ ป้าเออเอ<า>เอพุ่งหนาป่าที่ไหนจะสบายดีกองมาหรือที่สบายดีป้าเออสบาย,บายดีป่าดูนี่พี่นนาะข้าวเดียวเห็นไหมโอ้ยหมดเลยฮึงนี่หยอกมาประมาณนี้เนาะหน้าตามาณนีะเห็นไหมพี่น้องอ่อนขี้กันใส่ได้ขี้กันเนาะพวกไรที่จักต่อ,อเปลี่ยนก็นตกใส่แนวนี้พี่เนาะพวกป้าเอกจักต่อ,อเปลี่ยนเนาะอ่อนนี่สบายพี่นเนาะไง มาต,งงตมากไว้เร็วมะลองเชียงจับกล่องให้เฮ้ยพี่น้องตัวตัดหมอว่าเด็กมือเส่าเนี่เนาะมีน้องแค้นน้องเอน้องอามเนาะมาหมาัดซอยไอ,อ้เด่นมาอว่ามันถนัดซุกปนอปปะไพี่น้องเมึงที่มิดเขา่านาาีปป่ถน,นัดจะซุกปนอะไรเหรอ ยังเขียวๆอยู่หมาวันยังอันนี้อยู่ได้ยุ้งสันมันยังอันนี้ยุ้งเนี่ยมัดเขาไอ้ยยังอันนี้อยู่วิธีมัดเขาก็บป็นอย่างไรพี่น้องไอจับผุบๆๆแล้วก็มัดเนาะบันจะเอาว่าความงามความยังมัดเขากันแล้วก็ได้เอาไปเนาะหยุ่มเขาโดนพ่นกระพ่นออกเป็นเพื่องเลยก็ได้เอาไป แล้วล่ะพีนเอาเอบ่มาก็บ่ได้เอาพวกนี้โอ้บ่ได้เด้อสวัสดีเด้อพี่น้องนั่งตื่เนาะเราตัดมือเ้านี่กมึงยานเียวอยู่ครับเป็นหน้าเฮานี่ถ้าตัดเด้อนี้ยังออยู่สดามันเนาะวิธีมัดเขาก็ปยากด้พี่จับูบๆๆแล้วก็เอาไม้ตอกที่เาจักให้กมัดตทได้ตอกอันนี้กล่องก็มี นี่เบื่อหนี่ดีตะกี้ตอนเห็ดด้านหน่อยแหงมัดไงแหงมอดแน่นอนแบบผู้ผู้ผู้ใส่แต่ว่ามีดุดฝนได้แบบนี้พัโอ้ยพอพ่นเขาไงอยากหายเขา Kìng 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 loại kìng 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 xoay kìng kìng điệp kìng nào kì này, một kìng nhạc kìng kìng si kìng si có kìng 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 จักองจักู้มือเดียวก็ได้พอตีกู้จักมือเดียวนี่ยเขาแบบหลงไปหลงรุมสองสามสี่หาพอดีแลดวู้จักขั้มจักจะแปลงไหนจะขามจักจักโคนสามจักตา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 ดักมัดได้เนาะกแต่คนไทยมาคนใส่เอาโอ้ยข้าวเดียวเด็ดผู้เดียวเออชาแท้เพราะว่ามันต้องเปื่อสีตัดเปื่อสีมัดเปื่อสีมค้นอีกกล้องอีกหง่าตายผู้เดียวเห็นบอกข้นหน้าบอกอีกใช่เนาะหง่าใครน่าอีกที่จะซอยเออขากหลายแต่สีหาผู้สองหง่ามาหง่าหนำ เบิดขือเบิดขื่อชว่าแล้วผมสูบยาวะอะไรพวกนี้มันเห็ดเด้อยเห็นม่ยต่ตเขาน่ะยินเขาโอ้ผสูบยาบุกขิซาลาวาวู้ข่าวเป็นข่าวเดือยหัวหน้าเขาเราอิ่นดู้เคยันหัวหน้าเนาขี้ยาหันบนเขาเด้อดเด้อบนเขาเด้อซอยเมเน่เหรอเออย้าซอยเมเน่ดูเขาเหี่ยงเขาแห้งน้ำมีแต่ดุ ม you know? ันเขียวอยู่เนาะมัน่าวหรอไม่ทันพ่อตัดแต่กลัวคนข่าวเดี่ยวทั้งหม่าวขื่นทุกหม่าวเลยเดี่ยวได้เพื่อนพวกนี้บ้ามึงอื่นซะมันยังเขียวอยู่กระสีมาด้วยมันกระสีอันนี้ สัมนี่สัวานิจมมีล่พอดีมัดเถ่ามันผลง่ายคือยังถือตัวไอ้มัดใหญ่ๆเน้ะหนัดจนมัลมมันไปกรองกันหมดก็ได้ชุ่มเนาะค่ะนเนาะชุ่มโอ้บางส่วงหน้าแดงจนออกกันนั่นจนออกเฮ็ดโอ้คนถ้ากระดัมบ่าคือยังนี่ ลยอาไเดีมัสามัดยังเบาอย่โอ้มามาสวยเป็นไรแเนเนาเลยฮะ้าขึ้นหนึงเแล้วขึ้นเดือนแห่งแกงงามนี่แห่งหวัได้ขึ้นเนาะแห่งเย็นไปบริมมือย cô <laughs> nè nó con khươn bao, cái này này, <laughs> <đấy>. à <laughs> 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 hai <cái> to <tổ> coi <laughs>